ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเช่นหน้าขาเนี่ยนาตามล่ลงไปเนี่ย<ช>ปวดหมดเลยปวดลงปวดลง<ช>จากคนเดินไม่ได้5เมตรเนี่ยแล้เดินได้1กิโลไปกลับได้สบายผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอะ่ะ สะดกเพชรมันไม่ไม่เหยียดแต่มันมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจนไม่รู้้สึกดเเลยนะว่ามันน้ำตาไหปลปวดเจ้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบาตั้งแต่ซองที่ท่ายนะแม่ที่แม่เห็นคนแบบนี้ เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามตองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยปวดไปเลยปวดปวดอ่อนแรงแต่มันปวดหลปวดหลมันมันคือมันตึงหน้าขาล้าลงมาเลยใช่ไหมแม่ตึงี่ยหน้าขาเนี่ยเฮายตีงคิงมาได้เนี่ยป้าป้าเนปันตีแตกกับกันเนี่ยเจบปันสีแตกกับกันขาเนี่ยมันเล้าลงไปตามขามันไปจำศีนแวอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้ลุกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆแล้วก็เหยียดขาเอา เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะแม่ชัดเจนจ้นะจเะเบาเลยแหละลุกนั่งแต่ก่อนขัดสมาธก็ไม่ได้นั่งก็เหยียดขาขึ้นบันไดนี่ก็คานขึ้นแล้วก็ขานลงอะทัดลงไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้วเพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยต่มาก็รักษาจังเลยไม,ไม่ไม่มีเรื่องปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีกห,หมดรินยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะจ้าสุดท้ายมาจบที่นี่เลยค่คลิปนี้ลงไปคนรุ้จากอาตมาเยอะนะรู้จากอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้าถ้าอใครเห็นแล้วก็เป็นโลกนี้แล้วก็จงเชื่อเธอว่าภายในสามกองเนี่ยรู้เรื่องจ้ะค่ะไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินม,มาหมดแล้ว กัดระเพาะจนเข้าลงบนบ้านสามสี่เที่ยวแล้ว่้งแต่อาตมารับรองด้วยเกียรติของพระองค์หนึ่งนะว่าอันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาหรือว่าอะไรเพราะว่าเราใช้รีบุลนี่มาประมาณเก้ากล่องเก้ากล่องสิบสิบสิบสองกล่องละสิบสองกล่องใกล้จะหมดสิบสองกล่องละก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้ว ไปกับไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้าไม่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 ไม,ไม,ไม,ไม่จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็รู้อาจจะมาอยู่นี่เขาขอสัมภาษณ์ก็ออมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่งองทั้งหมดเรื่องความจรงิงอาจจะมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพาเอารับจ้างได้ที่ไหนแล้วเขาก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบุญเนี่ยลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะปวดตั้งแต่เอวสะโพก เช่นหน้าขาเนี่ยนาตามดูลงไปเนี่ยปวดหมดเลยทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยังย่ายังไม่ได้เลยอืมจะค่ะอืมเพราะอืมเพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วเนี่ย ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะไม่มีไม่ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะอ่าแล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วมีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะพอกินไปกล่องแรกมันมีห้าซอง <ฮะ S 2> ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้น,นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง,ดลงจากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยจะเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมคะไม่เม,ม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิมค่ะเมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ทรานก็พักผ่อนแล้วต้องพักพักครึ่งทางแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาดนี่ตูดจะห้อยเลยเต้มันดึงค่ะรู้สึกว่ากินยาดีบูนนี่เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆจะหายแบบแป๊บไปเหมือนเทวดาไม่ใช่อ่ะมันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเยอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลยค่ะเพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่านะ ยาอะไรมันจะผิดพันธุ์มันจะดีขนาดนั้นพอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอ่ะกินมาทุกอย่างแนะนําใครแนะนำที่ไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไปกายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่างมันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างงี้หายแล้วก็เป็นเหมือนเ่ก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมป็เป็นจนขานี่มันคักสุดจนท้ายในขานี่มัน ค่ะค่ะมันมันปวดจนเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาข่ายเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหมค่ะคันเร่งคันเร่งมาเป็นฝั่งขวาฝั่งขวาแล้วจะไม่มีความรู้สึกเอ้คุณเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่ก็มันช้าอันตรายอันตรายเลยเนี่ยบางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะยกมาเคยขึ้นมันช้าถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลําบากนะเพราะตอนที่เป็นเนี่ย เรียกว่าสุดๆเลยยังนึกว่าชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงินยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเองไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยงยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะใช่ใช่ไไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้เดินไม่ได้ใช่บอกก็ไปไม่ได้แล้วบอกเนาะไปไม่ได้ไม่ต้องไปรอลูกหลานซื้อเองซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเองพ่อช่วยบอกกับ ท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าเนี่ยโอไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่้องมาจ้างพ่อเลยไม่้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุ่งมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนี้คือร้องเองกินเองหายเองไม่มีใครมาจ้างไปจะมาจ้างเผื่ออะไร และพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะครับก็พ่อค้าเห,เหมือนกันก็คือ,อม,มีสัจจะอยู่แล้วใช่ไม่ไดนนั้นละถ้าใครเป็นเนระอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดียวก็รู้ผลพอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมุติเราปวดเนี่ยทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ยมันดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีเราก็ค่อยๆขยับไปตีสองกล่องสามกล่องถ้าม่ดีขึ้นเราค่อยเชื่อว่าะแ่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ ไม่จองพันนี้เราต้องพิสูจน์วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่นใช่ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ยพ่อพูดใส่จะเชื่อขอให้พิสูจน์มันก็ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายะเนาะเราก็ดีใจว่าเออไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหงุงข้าวคุงปลาส่งให้กินแล้วเดินกินเองได้อย่างเงี้ยมันดีขึ้นมากเลยแล้วที่เราเป็นมาแล้วสามาจนหึงเราเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้ววะทําไมเป็นอย่างนี้เคยนอนโรงพยาบาลเพราะ กระดูกทับเส้นนี้แล้วหรอพ่อเหลือไปมาสองเที่ยวสำเที่ยวเอกชนทั้งหมดแล้วข้าเอกชนหนูคิดดูสิเท่าไหร่มาเลยแล้วค่ะข้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักเลาไหร่นแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมดรักษาเงินสดหมดคิดดูเข้าใจพ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไงเพิ่งผ่าไม่ยอมผ่าเจะให้ผ่าแต่ไม่ยอมไม่ยอมทําไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไงไม่ใช่กลัวว่ายังไงละกลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไงไม่เหมือนเดิมคือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา ถ้าคิดว่าเงนต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธีแต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหนวิธีรักษาตั้งมาเจอนี้แหละไอ้ดีบูนนี่แหละถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้ถามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว <laughs> เป็นแสก็สงหลังน,นี่แหละเนาะมันแข็งนีนี่ยังไปกรอยัอยงยัง,ยงคดอยู่ใช่ไหมแม่โโคดอยู่เลยแต่ก็ไปหายาหาอะไรในกินจนกินจนหมดทิ หลานยุงเทมาส่งมาทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเขาส่งยาหลายยี่ห้อมาให้ไม่ใช่ส่งยาส่งเงิน่น<ส>านมารักษาเขาส่งเงินไม่ให้รักษาแต่กินอย่างนั้นกนะ็มนไม่หายแม่ไปกินยาอะไรกินทุกอย่างเลยยากินจะบอกชื่อบริษัทเขาเลยเนาะไม่ต้องเลเไ <c oughs> มดหลายยี่ห้อเพราะงั้นห,ยยห,หมดเงินไปหลายยีห่ห้อได้รักษาหมอที่กับคุณหมอโรงพยาบาลไหมรักษา ไปที่ลำผ่านแปดพันเจ็ดพันเขาก็แสดงว่าไปหาหมอ,อโรงพยาบาลเอกชนด้วยไปเกยก็ชนไปหมอโรงพยาบาลไปไปทั่วเลยค<ม>ลนินิกก็ไปไปหมดเ่ยตามถึงโน่นอะไอเชียงใหม่เชียงรายไปหมดเลยเขาว่าที่ไหนดีแม่ตามเลยใช่ไหมตามหมดเลยแต่มันก็ไปไม่ได้มันไปมันนอนมันต้องนอนอย่างเดียวอะใครพาแม่ไปลูกชายมคุณพี่คนเมื่อกี้ผู้ชายนะอ๋อพาเที่ยวหารักษาแต่ว่าร้านสาวที่อยู่ ที่คุงเทพส่งตังค์มาให้นะร้านชายร้านชายที่รุงเทพส่งตังค์มาให้มาให้รักษาติดละหลายหมื่นเลยใช่ไหมเดือนหนึ่งเป็นแสนก็ให้แต่ว่าเขาจนเขาเจ้าไม่นานแต่ก็ไม่ใช่มนหลานทั้งผัวเนาะทั้งสามีแต่นี่เขาตายแล้วก็ยังเขาก็ยังส่งมารักษาให้เพราะว่าจะผ่าตัดก็ปานนี้แล้วจะผ่าตัดได้ยังไงแม่แม่ยังไม่ทำไมแม่ไม่กล้าผ่าตัดกลัวจะเดินไม่ได้กลัวไม่ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม พอเห็นเขามาทีแรกกหลังโค้งหลังคตนั่นเลตัดใจก็ไม่รักษาเลยนอนอย่างเดียวแล้วก็เลยตัดสินใจนอนเลยก็มาดูเนี่ลูกชายมันให้ดูสองหนซ้ำหนแล้วเนี่ยก็จะตัดสินใจได้ใช่ไหมก็ก็กินหมดแล้วนาะทุกอย่างแล้วอ่ะไม่มั่นใจไอ้แค่ผันนึงหรืออะไรยังไงปจะมาดูถูกเงินนะเนาะแต่มันจะหายหรือไงไอ้สาวแพงกว่านี้แม่ก็ซื้อมาแล้วใช่ไหมมแล้วสารพัดแล้วสารพัดหมดแล้วมันไม่ได้เห็นผลอะไรเลยหมดแล้ว ขวดในน้อยแค่นี้สามร้อยสี่ร้อยก็กินเนี่ยแต่ข้าวตอย่านักก็มันก็ไม่หายก็หนอนแข็งแล้วก็มันขอทนน้มันก็ชาแม่แม่พูดเลยแค่เนี้ยชาไปมือไปเท้าปกติก็คือนอนอยู่นี่ใช่ไหมแต่แค่นี้ใช่ไหมแต่นอนอยู่นี่เราไม่ไปไหนคือไปไม่ได้ตายด้วยนอนอยู่อย่างเดียวแค่นี้ก็กระพู้ง่ากรวก็หาใหม่หรือก็มันไปไม่ได้เลยวันเข้ากระหุงไม่ได้อย่างเงี้ย ทำมาทากิจวัตรประจําวันก็ไม่ได้ไไไม่ด้อะรทํากินเองก็ไม่ได้นะฮะจากน้าใตะปากก็ยังไม่ได้อย่างนี้หลังแข็งหานนี่โค้งไม่ได้เลยนะขัดจมานี่ไม่ได้เมื่อกี้นี่สองกล่องอีกล่องแรกเขาช่วยเรื่องเพียบเลงานมันดีว่างานจอดแล้วก็เงินเดือนออกก็บอกเอาให้แม่มันัะกล่องี่มาเพิ่มอีกสักกล่องซิแม่ทีตอนนี้มันเดินได้ไปทํางานเกี่ยวข้าวได้ เกี่ยวกาตะกี้เนี่ยนะข่าวสุดยอดเลยนะคะก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วแม่ก็ดีใจจะหายแล้วมันดีใจด้วยเลยดีใจใช่ไหมแม่ถ้าถ้าไม่ได้เจอดีบุญคงจะนอนอยู่นี่แล้วเนาะ้ยอะไรทุบดีเนี่ยไปหมดเลยลุกพันธุ์ทุกชนิดขีดมาหมดหลบประเทศไทยเลยขีดจนกดไม่ได้เลยเนี่ยโอ้จนจนเป็นดานแข็งใช่ไหมมันเป็นดานแม่รอยเข็มเข็มหมดเลยฉีดก็แล้วนวด เคยไหมคะอ่ะอาทิตย์นึงอ่ะสามสี่เข็มสามสี่เข็มสามสี่เข็มรอบละกี่บาทรอบละสองร้อยยี่สิบสองร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบแล้วแล้วกี่วันไปฉีดแม่โอ้โหอาทิตย์เนื้อสามขนอะทิตย์หนึ่งสามหนนะคะอาทิตย์นึงสามหนดูเออเดูมานานเลวแหละแต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักทีเออปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยนะพุกระพันสองพันก็ซื้อแต่ว่า ไม่ได้ผลเลยเออทันมาหลายยี่ห้อแล้วแม่ก็เลยตัดใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูลนี่แหละลองดูเห็นรีวิวอ๋อเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะเรีวิวเยอะเห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจซื้อกินกองเลยปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเนบเนี่ยปวดมากปวดจนโล่งหายปวดกระเบนเนบมันพิกตัวไม่ได้เพราะว่ามาก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้นอือค่ะ ปวดมากปวดมันนันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้ใ่จ้ะแล้วมาปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้กลางคืนก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง<า>นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องั่งงอหลังอ๋อคือกินกล่องหนึ่งกินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้น เราขยับตัวได้พลิกตัวได้แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไมมก็ต้องคนดึงสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืนอ่าช่วยยืนก่อนของเขาเดินในดังเออมีเสียงดังเสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออกก่อนเขาก็ซื้อม้จักรเท้ามาให้ยู่มีไม่เท้าด้วยไมเท้าพันกว่าบาทก็ซื้อมห้เดินให้ฮันเดินก็ไม่เท้าก็ไปได้แค่เลาะเนี่ยเนาะ แม่ก็เลยเอะซื้ออากินนี้กองนึ่งจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกกอง่เห็เขาโทรสั่งให้เนาะอ่าเพิ่มมาอีกกองหนึ่งกินอ่ะกองนึงก็หายดูดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้ากินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กองจ้าจึงใจกินสี่ข้อคงว่าเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลยโอ้โหสุดยอดมาก ตอนนี้ตามหัวเขาก็ไม่มีเสียงดังก่อนแกะไม่ลั่นแล้วนะแม่ไม่ลั่นไม่ลั่นเห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดินเดินไปโน่นบ้านคนนตัวนี้ได้ไงได้เนี่ยไปหาเลาะได้แล้วใช่มแม่เลาะคุยได้เลยไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม่เท้าแล้วนัะที่ไปเลยไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหาทิ้งแล้วเลยแม่เดินไปได้ดีใจไหมแม่ดีใจเมืก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้มันพับขาไม่ได้มันเหยียด๋อมันเหยียดออกไม่ได้เลยนะแม่พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับ ไม่ได้คาบพับไม่ได้ค่ะพับลองอดลองโวยเลยโวยเดี๋ยวมีกี่ไปนู่นก็ในตำบลใดเลยปันปั่นยายางไปในตำบลได้นะได้เลยแม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยก่าจะมาเจอดีบุญเนี่ยประมาณสักสามปีสี่ปีที่เป็นหนักนักสามปีสี่ปีเลยละแม่นะแม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ยวยคงจะหลายหมื่นเลยถ้านับเป็นเงินหลายหมื่นนะกล่องของเครี่มาส่งกล่องเล็กๆกล่องใส่ยาถามแต่หลูกลูต้องสั่ง ทานดีบูนเนี่ยมีปวดตรงไหนมันปวดมันปวดแขนไอ้ปวดขาปวดขาเนี่ขาขาสะโพกะสะโพกแล้วปวดเนแล้วไอ้ตรงนี้มันพึ่งเป็นที่มันที่ตอนหลังตอนหลังว่ามันที่ว่ามันเริ่มหัวเก่าเพราะว่ายาอะไรดีโฆษนามาอะไรดีก็ซื้อซื้อทางนั้นซื้อเดือนละ หกพันก็ซื้อเนี่ยโคลโรฟิลล์กินแล้วกินเดือนละหกพันก็ซื้อตาอ่าและตอนหลังไม่ได้ผลไม่ได้ผลตอนหลังโฆษณาใน้ตัท่านแต่ว่าปวดขาไม่หายแล้วมากินอันนี้หายโอ้พ่อพ่อนี้หลังจากทานดีบุญอ่ะเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยรู้สึกมันไม่ปวดสะโพกละไม่ปวดแต่อันนี้อันนี้มันมันรู้สึกว่ามันรู้สึกวั หายเอ็ดปวดเลยคุณู้ถึง่าดีขึ้นเยอะมันไม่ปวดอ่ะดีขึ้นเยอะนะพ่อมันไม่ปวดเนี่ยมันดีขึ้นเยอะค่ะถือว่าใช้ชีวิตได้ปกติหรือยังกินแล้วอ่ะหายไปเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นแล้วโอ้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นนะคะก็มีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยจะให้ดีบูนกี่คะแนนพอใจขนาดไหนจะให้กี่คะแนนเออข่าไปที่กินมาเนี่ยนะมันก็ การปวดกันอะไรมาผมว่ามันร้อยร้อยคะแนนได้โอ้ยสุดยอดเลยนะคะเข่าตามตามข้อมือก็ปวดค่ะข้อมือค่ะเป็นนิ้วล็อกด้วยนะคะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยเป็นทั้งสองข้างไหมคะเป็นทั้งสองข้างค่ะปวดแบบไหนถึงขั้นว่าชาปลายมือไปเท้าหรือยังคะชาแล้วค่ะอ๋อชาแล้วนะคะไปเท้าแล้วเดินเดินได้คล่องไหมคะก็เดิน ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ยังไม่สะดวกนะคะคือใช้ชีวิตได้ลําบากนะคะแล้วทานมีตำลึงดีบูลแล้วมีอาการเป็นแบบไหนบ้างคะก็ดีขึ้นอยู่นะตั้งแต่กล่องแรกของดีบูลเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะคือคุณแม่สั่งซื้อเซตไหนมาคะตอนที่สั่งซื้อเซตสามส สามกล่องนะคะสั่งซื้อเซตสามกล่องมาแล้วก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะใช่ค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะหลังจากทานแล้วก็คือเดินได้คล่องเดินได้คล่องทํางานสะดวกขึ้นค่ะเดินงานทํางานได้สะดวกไม่ปวดหัวเข่าแล้วนะคะใช่สามารถเหยียดเข้าเหยียดออกเส้นไม่ตึงแล้วค่ะใช่ค่ะสุดยอดมากๆนะคะสําหรับผลลัพธ์ของเราค่ะแล้วก็ คุณแม่คิดว่ามันแพงไหมคะสาหรับผลิตภัณฑ์ของเรามันคุ้มค่าบที่แม่จ่ายไปไหมมันก็แพงอยู่แต่ว่าทานแล้วมันหายมันก็โอเคอยู่นะอย,อยากเห็นผลเหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ที่แม่ดูมาใช่ไหมคะค่ะใช่พอทานไปก็เห็นผลลับเหมือนกันจริงๆใช่ค่ะใช่ถ้าคุณแม่จะแนะนําให้ผู้ที่มีปัญหาเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะช่วยแนะนาเขายังไงคะก็คือว่าคุณแม่เคยทาน อาหารตัวอื่นมาเยอะแล้วนะคะแต่ก็ไม่หายพอดีมาเจอดีบูลตัวนี้ก็อยากให้คนที่มีอาการปวดเหมือนที่คุณแม่เป็นอยู่นะ,อะขอให้ให้เขามาลองดูแล้วเ้าจะรู้ว่าได้ผลจริงๆค่ะค่ะนี่นะคะ,ะ,ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าทั้งทั้งหมดในในกล่องมันจะเป็นแบบไหนนะคะอันนี้คือเป็นของแท้แน่นอนนะคะคือสั่งกับพรเป็นของแท้แน่นอนเพราะว่าพรก็เป็นคนที่สัมภาษณ์ลูกค้าเองทุกเคสนะคะ ค่ะนี่นะคะกับคุณแม่มีหนึ่งนะคะทั้งหมดก็เป็นห้าซองเป็นซองในหนึ่งซองก็คือมีปริมาณ6กกรัมนะคะเป็นขนาดนี้คุณแม่ชงให้ดูเลยน้ําที่ชงก็จะเป็นน้ําเย็นก็ได้หรือว่าน้ํธรรมดาน้เย็นก็ได้น้ําธรรมดาก็ได้จ้ะนี่ก็ชงอย่างนี้แหละแกงกงอแกงกงอแกงกงอแกงแล้วก็ แม่บอกเวลาแม่ทานเวลาไหนคะแม่ทานเวลาหลังอาหารเช้าจ้ะกินข้าวเช้าแล้วก็กินดีบูลต่อไปเลยเอ,อ่าทีนี้พอเราอยู่ไปอยู่มาแล้วมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะน,ออนี่มันคือเสียว,วิตามินที่พร้อมจะซึมซับไม่ต้องทานระยะยาวนะคะออหลังอาหารเช้าเว้นสัก15นาทีนะคะ ยาตันนี้ไม่มีสารสเตียรอยด์หรือว่ายาปฏิชีวนะไม่มีผลข้างเคียงนะคะ้าแม่รสชาติเป็นยังไงบ้างมันหอมหอมมันจะเหมือนกินสับปะรดนะคะเออออกเปรี้ยวๆออกคอเปรี้ยวนิดหน่อยคาวไม่มีกลิ่นอะไรไหมไม่คาวค่ะไม่ขมไม่เฟื่อนไม่ขมค่ะไม่เฟื่อนไม่อะไรทั้งนั้นมันหอมเหมือนสับปะรดนะคะทํยังไงนะคะแม่เชื่อหรือยังว่าที่แม่ดูที่ให้สัมภาษณ์คือคุณที่เขาทานหายจริงๆ เชื่อค่ะเชื่อแล้วเนาะ,ะอันนี้คือตัวเองเองไม่คิดว,ว่าจะหายอย่างนั้นก็เลยสิ่งนี้มันที่เกิดกับตัวเราเองค่ะไม่ได้มาจากใครบอกต่อเพราะว่าเราดูในเฟซในไลน์แล้วเราก็ เห็นคนอื่นที่ว่าเขาเป็นกลัวเราคนอื่นน่ะที่บ้าลูกหลานเจ็บป่วยมาสิบห้าปีอนนี้อันเป็นอัมพาตใช่ไหมก็ลูกได้พร้อมยายยก็ลูกได้หลานก็ลูกได้อย่างเงี้ยยายหลานก็เดินได้อย่างเงี้ยนั่นแหละยายถึงซื้อมากินต่อไม่เสียดายเงินเลยคช่จ้ะ